เอาละสิ ญาญ่าเจอณเดชน์หวงออกสื่อเพราะชุดนี้เป็นเหตุ หวานมั่นคงเสมอต้นเสมอปลายกันจริงๆเลยล่ะค่ะสำหรับคู่รัก NY ณเดชน์ คูกิมิยะ และญาญ่า อุรัสยา ที่แม้ตัวจะห่างกันบ้าง แต่ก็มีโมเมนต์คลั่งรักบ้าง หวงบ้างออกสื่อให้แฟนๆ ได้แซวได้ฟินกันเป็นประจำเลยล่ะค่ะ อย่างล่าสุดสาวญาญ่านั้นก็ยกครอบครัวไปเที่ยวพักผ่อนกันที่ทะเล พร้อมหย่อนภาพสวยๆ นุ่งกางเกงขาสั้นและเสื้อครอปครึ่งตัวรัดรูป โชว์หน้าท้องอันเรียวบาง เพื่อเตรียมไปออกกำลังกายรับวิตามินดียามเช้ากันค่ะ แต่งานนี้เมื่อพี่แบร์นั้นเห็นชุดแล้วก็ออกอาการไม่ปลื้มอย่างแรงเลยล่ะค่ะ โผล่คอมเมนต์ทันทีว่า อะไรครับเนี่ย ด้านสาวญาญ่านั้นก็รีบตอบกลับหวานใจทันทีเลยว่าชุดออกกำลังกายครับพี่แบร์ฮีฮี แหม จะพิมพ์ว่าหวงก็ได้นะคะพี่แบร์ แฟนทั้งสวยทั้งแซ่บมันก็ต้องแอบหวงเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วล่ะค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ